สบายดีพ่อพี่น้องเนาะสบายดีบรรยากาศ ครึ้มครึ้มนะมื้อนี้ออกนาคือเก่า ซึ่งว่าก็ได้กัน ได้แล้วเนาะ
เถียง
คือเที่ยงได้เนาะบัดนี้ <laughs> มื้อนี้มาหาหด หมากแตงเนาะ โอ้ย เราเป็นพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ตก ตอนนี้เฮากะสิไปตักน้ำหดหมากแตงเนาะ ออกมานากะสวยเติบ
เพื่อที่ออกมา
ออกมาบ่ได้ง่าย พักงานนี้นะนี่หามันจังพอไว้
ทั้งชี้ใหญ่โลด
หาเดียวแล้วแหละจบโลดนักบาทเดียว ทางนั้นก็กำลังซักข้างเนาะพี่น้องทางนั้นเนาะ
โพูนทบู โพูนทบู
กำลังซักข้างหมักแตงเนาะซึ่งเราก็ไปตักน้ำกับบาเริมบาเริม
สวัสดีปลาลุง
มือกล่องค่ะได้นี่ คึมๆเนาะบรรยากาศแต่บ่ตกดอกเบิ่งทรง
วานตกค่อย
ตกค่อยๆหนึ่งบ่แห้งวันนี้แต่ก็ตก
ถ้ามันตกแห้งเลย ดำแล้วฝน
กะแห้งแล้งคือเก่าเนาะ ตะกร้าที่จูบใส่กะแห้งคือเก่าบ่มีน้ำจูบ
น้ำในคลองก็เบิด ในน้องก็ยังเบิด
น้ำนี่ บ่มีหยังเลยเนาะแต่ว่าคึ้มอยู่แต่บ่ตกจักเทื่อ
น้ำคลองก็เบิด น้ำในน้องเขาก็
บ่ฮู้คือกันว่ามันคือบ่ตก
เชน่าเบิดเลย
อะแล้วรถจักรมาซ้ำ ฮะ กินบ่เริ่ม
ยกทันที
ข้าวจี่กับสอง
สองก่อนเนาะ
หลุดตราดน้อย
ไปใช้เช้านี่
ตักน้ำ
ตักน้ำ
อืม
ก็เดี๋ยวไปหดพักกันดอก
ตักน้ำมันได้จักมาหด
อืม ข้ามถั่วนะนะ
หมักแตง
ถั่วหมักแตงบะชองแหละ
เออ
หืมปลูกแต่หมักแตง
มันถั่วกระปู ว้าย
มีเบิดครบเนาะ
ก็ว่าแต่ปลูกแต่หมักแตง
บ่มันก็เดี๋ยวแม่ป้าปลูกดิ
จากแรกค่ะเราจะเอามาสามสิอีก
เขาเห็นอยู่มันออกดิ
แกงถั่วนำ
คือว่าไปสวยแท้
สวยเปิดน้ำลังอยู่
มันก็จะลายคัน
อืม ได้
ปะลูกน้องอะลูกน้อง
ใกล้ดอกกูแก่เนาะบ่ทักน้ำ
โอ้ได้เลยได้เลย
<laughs> อ้าวช้างรกมันก็ใกล้นั่นไปลุง
คือแบบว่า ถ้าเรารวยเราคงจะซื้อเยอะกว่านี้ เริ่มไปโรงเรียนบอก
วันอาทิตย์
หืม
วันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์สิ
อืม
สบะ
อืม
พักก่อนก็ได้ นี่ก็คือน้องมาถึงสมาตัก น้องข้าเจ้า เบอร์น้องเฮาดอก
น้องเพิ่นน้อยเขาบ่มีหนน้ำ
มาเด้อบ่สุกุสุคนเนาะมาว่าบ่เอิ้น
เขาจี้
ทำการเกยน้ำเนาะ มันเอาลงบ่ได้มันล่มเฮาน่ะลงบ่ได้
เด้ทางนั้นบ่เด้
ทางใด
เด้
ทางนั้นมันสั่นบ่อยากบืน
หายังพาโวยบืนเลย
นี่ก็โอเคแหละนะนี่ก็ สิไปยากหยัง
<laughs>
น่ะ
โอ้ยนักเด้ ไปตั้งบอลมาชันมันหวดตัวเองอะไร
บวัด ของแท้ หวดก็เมื่อเปลี่ยนเครื่องเงื่อน ได้กับว่าเมื่อนี้วันศุกร์ได้เลย เลอแห้งอะไรเพื่อนพี่น้องเลย
ก้าวกะจน จนจบพอแห้งเหียนกะ
วันยังกระสร้างเมื่อได้กระผักคือเก่าบ่ได้ไปใส่ เดร่อนอยู่บ้านคือเก่า
<laughs>
เลี้ยงงัวคู่มือคือเก่า
อืม อ้าวเหีย
มีครั่นอยู่ไสระบาดนี่
ไม่โคน
บ่ต้องรุ่นเนาะ จังใดก็ขึ้น <laughs> มาลุ้นเบิ่งว่าไม่คาดนะมันสิฮักหรือแนวใดเบิดเท่านั้นล่ะ แต่ไม่คาดสิฮักว่ะ ฮะ คานหักตายเลย เซ็ต
ปั้งเต็งตีนปึ๊บ
เซ็ตพี่น้องเซ็ตแกะแกะ
แกะแกะ
แกะ
แกะแกะ เอาจีบืนนู่นบ่ขึ้น
แป๊บแป๊บตั้งรักก่อนแม่ โอเค เสิร์นได้เสิร์นได้
ไป
แม่คือเบาดวงมันแข็งน่ะ
แม่มันไปผากให้มันอ่อนแล้ว
นัก บ่
เบา
น้ำ เรียนหันละปุหมักแตหมักถั่วนำได้ของ
นี่ไง
ทำวิธีการโหด
พูดไปโลดเนาะมันเปียกแล้วพอ
ว้าวเอามือหน่อยกว่าลูก หักแล้ว
หัวฮัก
เฮ็ดไปเป็นชั้นมันน่ะเออ
บ่มีบัวบ่
เคียงผู้ได้บัว
โอ้ยนึกว่าอันนั้นแค่ไปชมเพแบบเดียว
แปลบัวก่อนเป็นหยังฮะ ยืมบัวชะนางกันบ่
อันนั้นไหม
ไปยืมบัวก่อน
ไป
ไปก่อนก็ได้
ยาวข้ามตัวเรา
โอ้ยบ่ซ้ำของโตซ้ำ
เฮาฮะเราปลูกเป็นสวน สวนจำเดิน เดินจำ เทียงกันนี่
หลังจากนี้เฮาก็มาเอาบัวอยู่หน้าแม่น้องบุ๊กเนาะ เพราะว่า เฮาบ่ได้ถือบัวมา มันเห่าอีหยังวะ เห่าอีหยังอะ ไม่ เอาน้ำกินที่ใส่ชะงวนน้ำน้องอันนี้บ่เริ่ม ต้นอินทรีนะคะ
เล็กบอก เป็ดน้อยจ้าเป็ดน้อยจ้า อ้าว
เป็ดบ่เริ่มบ่นี่นะ
สองสี่ แปดตัว
เป็ดโตเท่านี้ ไผ่ว่ะอะนะ
ผีขี้โบ
จะคือจัวน้อยนี่แหละ
ผีขี้โบ ไป เอาบัวมาแล้ว
มามาอย่างไม่ไม่ให้มันทันใกล้ๆถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้
แหวงไปใส่หำ
อย่างมา
นี่เสียง
เพื่อน
นั่งที่ไหนอยู่เลย
นอน
นั่งตีนก่อนไหม ตีนที่ดำ
น้องมีแต่ขี้ต้ม
ยับไปพี่ไปยังไกล
มันสิเหี่ยบ่แล้วอันนี้
สังเหีย
นี่คือหัวข้ออ่ะ
มาพี่เหลิมยืนยังอยู่ฝุ่น ขี่มาอยู่ขี่ให้ยืนหลัง มือกล้องที่ดีคือมือกล้องที่รู้งานนะ อย่างไว้ก็ได้พาไปใส่
เอากับคน
ถ้ากระปุกได้จักมือวะ ฝนบ่ตกโหดเอา
บุก
บุกอะแล้วอย่าโฉอาย ถ่ายอะไรปะโตปันขี้ช้างพู
เชื้อกระวูดค่ะ
มีเงินซื้อเสือนะบุ๊ก
ทางบักแตงไงยังบ่พอซ้ำ ฮะ
เช็ดแถวนี่
แถวด้านหลังบัดนี้
นี่แถวนี้ ไปพูด
ว่างกันนะ
มีทาง ของนี่ก็มีหมักถั่วหมักแตง
เล่มันถั่วออกเลย
นั่นสิลม เกือบผลิก ได้ฮอดแต่ครึ่งหนึ่ง
มาด้านหน้าพี่เริ่ม เราก็หด ไปเลยเลย
นี่ไง นี่ ผีปลาโตย
อืมเบิดแล้วไปเอาน้ำ
นั่นเบิดอีกแหละ
ผู้น้ำ
ปูน
พักก่อน วาตี้บุพออีก
พอ พอดีฮะบ่เหลือน้อยหนึ่ง
ไปเอาอีกก่อน
นี่แค่นี้ ได้แค่นี้ ยังเหลือ บาวุก <laughs> ปะโตสบายดีด้วย
บายดีบอกแม่
แล้ว
น้ำมาแล้วนะครับ
พอดีแล้วบัดนี้ เดี๋ยวดียังบ่พออีกนะ
อ๋อ
พ่อเลยเด็ก อะไร
จบข่าว
จบข่าวเนาะ อำลาพระจากเนาะพ่อพี่น้องส่วนเครื่องมักแตงกับข้าวมักแตงก็ได้แต่สำนั่นและไม่เบิดแล้วตอนแรกว่า สิเฮ็ดข้าวมักแตงให้มันแล้วแต่มันบ่แล้วมันบ่มีไม้ บ่มีค้างเนาะยังบ่ได้ไปตัด อำลาพระจากเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกดมากระดิ่งนำ โอเคนะครับไปแล้ว ไทยผสมลาวลาวผสมไทย ไปแล้วเนาะสบายดี